เราเหล่านนทรีและอินทนินสนุกสุขใจ มีเกียรติวินัยรักรวมหรือไทยไว้เป็นพลัง ก่อเกิดไมตรีและสามัคคีกลมเกลียวเหนี่ยวรั้ง รักกันอยู่ยืนยังไว้เป็นพลังคุ้มครองของไทย เพียรเถิดเราเพียรรักงานรักเรียนเพียรฝึกปรือไป งานเสร็จเราไว้ทั้งงานวิจัยและพัฒนา เกิดสุขเบิกบานจิตใจสำราญบันเทิงทั่วฟ้า ขอคนทั่วโลกาทั้งไทยประชาถาวรสมบูรณ์
ครับสวัสดีครับพรศักดิ์ แสนศรีครับ ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครครับ25 ปีที่แล้ววิทยาเขตก็มีการประกาศรับสมัครนะครับในหนังสือสมัครงาน ก็มาสมัครในตำแหน่งพนักงานขับรถก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เพราะว่ามีมาสมัครกัน2คนก็ติดตัวสำรองไปทีนี้ทาง HR ก็ประมาณเดือนนะครับ HR ก็โทรไปหาว่ายังต้องการที่จะทำงานอยู่ที่วิทยาเขตอีกไหม ซึ่งจริงเป้าประสงค์ของที่เรามาสมัครที่วิทยาเขตเนื่องจากว่าเราเห็นจังหวัดสกลนครเนื่องจากโดยภูมิลำเนาของผมเองก็เป็นคนจังหวัดสกลนครอยู่แล้วนะครับพ่อแม่อยู่ที่นี่นะครับก็ตอบตกลงทันทีว่ามาทำครับแต่ยังไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งอะไรตอนนั้นครับก็มาแล้วก็มาสัมภาษณ์นะครับตอนนั้นก็มีผู้บริหารมาสัมภาษณ์ครับ ก็ในตำแหน่งช่างเทคนิค แต่เทคนิคก็เทคนิคจริงๆนะครับคือทำทุกอย่างนะครับคอมพิวเตอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์เขียนเว็บ นะครับซ่อม ทุกอย่างที่ต้องซ่อมในศูนย์ประสานงานนะครับตอนนั้นก็ยังอยู่บางเขนอยู่ครับ พออยู่บางเขนก็เป็นปีครับเป็นปี จนผ่านการทดลองงานจนอะไรเรียบร้อยครับก็ได้บรรจุ ครับได้บรรจุตอนนั้นก็บรรจุเป็น พนักงานมหาวิทยาลัยนะครับก็มาท่านรองอธิการครับก็ถามว่า คุณจะไปอยู่สกลนครกับผมไหมครับตอนนั้นคือเรามีกำหนดแล้วว่าเราจะย้ายก็มาสมัครแล้วนะแล้วก็อยู่ที่นี่อยู่แล้วเราก็ไปครับขนของกันย้ายของนะครับมาก็มาที่นี่ครับก่อนหน้าที่จะมาเนี่ยก็ได้มาสกลนคร มาก่อนหน้านั้นแล้ว2ครั้ง ก็คือมาตรวจงาน ระบบแลนนะครับระบบแลนตอนนั้นดูแลเรื่องอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์นะครับก็มาตรวจงาน ก็มา2ครั้งมากับท่านอาจารย์วิโรจน์นะครับท่านรองนะตอนนั้นท่านยังเป็นรองอธิการบดีครับ ก็มาครับก็มาปฏิบัติงานที่นี่ครับ ตอนนั้นก็มาสังกัด สำนักวิทยาบริการครับในตำแหน่งช่างเทคนิคนะครับตอนเริ่มต้นนะครับยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นยังไม่มีบุคลากรนะครับก็จะเป็นรุ่นแรกๆที่ทำเรื่องนี้นะครับอยู่กับวิทยาเขตมาครับก็ทำงานทำทุกอย่างที่ทำได้ที่ช่วยกันเมื่อก่อนนี้สำนักวิทยาบริการเนี่ยอยู่ชั้นล่างนะครับแต่ตัวผมเนี่ยอยู่ชั้น4นะครับเพราะว่าห้องคอมพิวเตอร์ มันจะมีห้อง sound lab ห้องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีห้องเซิร์ฟเวอร์ที่จะต้องดูแลก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น3จุดหลักที่จะต้องดูแลจริงตอนเริ่มต้นเนี่ยมหาวิทยาลัยมีอาคารอยู่ มีอาคาร1อาคาร2 3 4นะครับ แล้วก็3 4 5 6ครับแล้วก็ค่อยมี7ทีหลังครับตอนนั้นคือมี5 6 7บรรยากาศตอนนั้นก็ รู้จักกันหมดนะรู้จักกันทุกคนเพราะว่าเช้ามาทุกเช้าจะต้องเข้าห้องประชุม <laughs> ก็จะต้องมาสรุปงานกันว่า เราขาดอะไรเราจะต้องแก้ไขยังไงซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งดีนะเพราะว่า เราก็จะบอกว่าความต้องการของเราคืออะไร น้องก็จะบอกว่าต้องการอะไรตอนนั้นก็จะตอนหลังมาก็จะมียุทธนานะครับน้องยุทธนาก็มาอยู่ด้วยซึ่งเขาก็เป็นช่างเทคนิคแล้วเขาก็จะมาดูแลเรื่องโทรศัพท์ตอนนั้นนะครับก็มาช่วยกันเราก็จะเห็นว่ามันมีปัญหาอะไรเราจะแก้ปัญหาอะไร ก็คือส่วนของหัวหน้าส่วนหัวหน้างานสวนหัวหน้างานอาคารหัวหน้าอะไรเขาก็จะมาประชุมกันทุกเช้า มีไม่เกิน25คน30คนไม่ถึงเนี้ยเพราะว่าเราใช้ห้องเล็กข้างล่างห้องประชุมเมื่อก่อนมันจะมีห้องประชุมห้องเล็กอยู่ห้องหนึ่งห้องที่เป็นห้องการเงินนะปัจจุบันครับซึ่งเข้าไปก็นั่งกันเต็มพอดีอาจารย์ก็จะมีอยู่สัก6-7 ท่านมั้งอาจารย์ก็จะมาเป็นหัวหน้าเราอีกทีสมัยก่อนครับ
เพียรเถิดเราเพียรรักงานรักเรียนเพียรฝึกปรือไป
คือทุกคนเราจะโดน คำหนึ่งที่สอนเราก็คือหนึ่งคนรู้หลายงานหนึ่งงานรู้หลายคนแล้วก็โดนปลูกฝังแบบนั้นว่าเราจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้เราก็ต้องทำให้ได้ในสิ่งที่เราทำไม่ได้ครับซึ่งถามว่าเราเก่งเท่ากับคนที่เขาทำประจำไหมเราเก่งสู้เขาไม่ได้หรอกแต่ว่า เราช่วยงานเขาได้แน่นอนเรารู้ว่าจะต้องทำอะไรณเวลานั้นเนาะเพราะนั้น ก็สนุกดีนะก็ได้ทำงานอย่างอื่นบ้างไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะครับ
รักกันอยู่ยืนยังไว้เป็นพลังคุ้มครองของไทย
ก็ ฝากน้องๆนะครับคือสมัยก่อนเนี่ยมันก็อัตคัดกว่านี้เยอะนะครับเราอะไรก็ไม่มีความไม่พร้อมนะครับ 25 ปีมันก็มีบางอย่างที่มันมีการเปลี่ยนแปลง ที่ดีขึ้นบางอย่างอายุการใช้งานมันก็นานนะครับอย่างอาคารเราเนี่ยก็25 ปีแล้ว20 ปีแล้วซึ่งมันก็ทรุดโทรมลงไปบ้างนะครับเราก็พยายามที่จะปรับปรุงปัจจุบัน25 ปีมาเราก็ปรับปรุง ในบางส่วนนะครับบางอย่างบางอันมันอาจจะยังไม่ดี 100% แต่เราก็ทางวิทยาเขตก็พยายามที่จะทำการปรับปรุง ทำให้มันดีนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆใช้งานได้สะดวกนะครับ ถนนหนทาง ถ้าพวกเราสังเกตตอนนี้ถนนก็จะดีขึ้นสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นแค่ลูกรังนะครับเมื่อก่อนนี้วิทยาเขตเนี่ย เป็นถนนลูกรังทั้งหมดเลยนะครับเรายังใช้ลูกรังอยู่เราเพิ่งจะมีถนนที่มันเป็นถนนลาดยางเนี่ยนะครับแอสฟัลต์เนี่ยมานะครับตอนนี้ถนนดีขึ้นมากนะครับก็ฝากน้องๆนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องลำบากนะครับไม่ได้บอกว่าให้น้องๆลำบากนะแต่ว่า บางอย่าง เราอาจจะช่วยกันทำได้ บางอย่าง เราบอกเราแจ้งนะครับให้ผู้รับผิดชอบเขาไปดำเนินการอันนี้ทำได้นะครับสำหรับ25 ปีเราก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าอยู่กับมหาวิทยาลัยมานาน อยู่กับวิทยาเขตมานานตั้งแต่เริ่มต้นที่มีวิทยาเขตมานะครับทั้งที่มาก็โดยไม่ได้ตำแหน่งที่ตั้งใจนะครับเพราะว่าตั้งใจมาเป็นคนขับรถแต่ก็ไม่ได้นะครับปัจจุบันก็มาเป็นผอ.นะครับซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทำงานมุ่งมั่นแล้วก็เป็นบ้านเรานะครับคือจังหวัดสกลนครเป็นภูมิลำเนาเราพ่อแม่เราอยู่นี่นะครับเราก็ช่วยจังหวัดช่วยมหาลัยช่วยน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่นี่นะครับก็ขยายโอกาส วิทยาเขตเราก็ เป็นวิทยาเขตขยายโอกาสนะครับให้น้องๆมีสถานที่เรียนสถานที่ศึกษาครับก็25 ปีก็รู้สึกดีใจครับทำให้ มีความก้าวหน้าเจริญเติบโต เป็นลำดับนะครับ